สวัสดีครับเกมเมอร์ทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง Kentama Gaming ใน patch จันทราที่ 1 ของเกม Genshin Impact นะครับเขาใจดีแจกตัวละคร 5 ดาวฟรีจากตู้ถาวรนะครับวันนี้เราจะมาคุยกันว่าถ้าได้เลือกตัวละคร 5 ดาวจากตู้ถาวรเราควรจะเลือกใครดี ไม่ว่าจะเป็นคนที่เพิ่งมาเล่นเกมใหม่หรือล็อกอินกลับมาเล่นแล้วได้สิทธิ์เลือกตัวละครฟรีจากโปรแกรมพิเศษนะครับของ patch จันทราที่ 1 ตัวเลือกมันเยอะไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็น Jean Diluc Keqing Mona Qiqi Tighnari Dehya หรือตัวละครใหม่นะครับอย่าง Mizuki แล้วควรจะดูจากอะไรควรเลือกตัวที่เก่งที่สุดหรือเลือกเพราะที่ชอบล้วนๆในวิดีโอนี้ผมจะมาวิเคราะห์จุดเด่นจุดด้อยของแต่ละตัวละคร 5 ดาวจากตู้ถาวรให้ครบพร้อมคำแนะนำแบบเข้าใจง่ายว่าควรเล่นสายไหนควรเลือกตัวไหนและตัวไหนยังน่าใช้ใน meta ของ patch จันทราที่ 1 นะครับถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ tier list นี้นะครับเป็น tier list ที่ผมจัดทำขึ้นมาเองแล้วก็จากประสบการณ์การเล่นเกนชินของผมเองนะครับตัวละครที่ผมรู้สึกว่ายังไปต่อได้ในปัจจุบันแล้วก็บางตัวเนี่ยผมอาจจะไม่ได้เล่นหรือไม่ได้หยิบมาใช้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายแต่ละตัวละครไม่ได้มีเจตนาจะหมิ่นตัวละครที่เพื่อนๆชอบนะครับถ้าเกิดชอบตัวไหนก็สามารถเลือกเปิดตัวนั้นมาติด ID ของเพื่อนๆไว้ได้เลย
Applying a little too fast.
เริ่มกันที่ตัวละครแรกนะครับ Tighnari damage หลักธาตุไม้นะครับใช้ธนูเป็นอาวุธวิธีเล่นหลักๆของเขาก็คือจะกด skill ธาตุแล้วก็ทำการชาร์จยิงประมาณ3ทีแล้วก็ท่าไม้ตายเอาไว้ burst damage แบบรุนแรงนั่นเอง ข้อดีของ Tighnari นะครับเป็นตัว damage หลักธาตุไม้ที่แตะไม้แบบถี่มากๆนะครับเพราะว่า skill ธาตุหรือท่าไม้ตายเนี่ย burst ธาตุไม้ได้แบบจุกๆเลยแล้วก็เล่นคู่กับตัวละครธาตุไฟฟ้าได้ดีอย่างเช่นฟิชเชลยาเอะอะไรอย่างนี้นะครับระยะเวลาในการ cooldown ของ skill เนี่ยสั้นเหมาะกับการเล่นquick swap นะครับหรือว่าใช้เวลาในสนามไม่นานอ่ะยิงเสร็จปุ๊บเปลี่ยนตัวได้เลยนะครับก็จะเหมาะเล่นคู่กับยาเอะอะไรอย่างนี้มากๆ skill ก็เล็งง่ายนะครับชาร์จยิงไวกว่าปกตินะคือถ้าเราอยู่ใน skill ธาตุปุ๊บกดเล็งยิงกดเล็งยิงได้เลยนะครับเล่นได้ดีแม้ว่าไม่มีกลุ่มดาวด้วยนะครับ C0 เนี่ยสามารถใช้พี่ Tighnari เนี่ยแบกได้ยาวๆตั้งแต่ต้นเกมเลย ข้อเสียของ Tighnari นะครับก็ damage ของเขาก็จะมาจากการชาร์จยิงเป็นหลักด้วยใครที่เล่นในมือถืออาจจะไม่ค่อยถนัดนะครับ ขาดความหลากหลายในการจัดทีมนิดนึงเหมือนกันพี่ Tighnari เนี่ยเขาจะต้องเล่นคู่กับตัวที่แปะไฟฟ้าได้ถี่หรือว่าดีเลยอย่างเช่นฟิชเชลยาเอะอะไรอย่างนี้นะครับถ้าเป็นตัวอื่นๆก็อาจจะเล่นด้วยลำบากนะ Tighnari นะครับก็เลยเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดในตู้ถาวรสำหรับผมนะครับเพราะว่าเล่นคู่กับตัวละครใหม่อย่างราวมาได้นะครับแล้วก็ในตู้ของราวมาเนี่ยมีชิโนบุด้วยนะ ก็เราสามารถเอามาเล่นเป็นตัวแปะไฟฟ้าคู่กันกับพี่ Tighnari ราวมาได้เลยนะครับแถมยังมีไอโนะแจกให้อีกก็อาจจะเกิดมะเฟืองจันทราแบบใหม่นะยังไงผมรู้สึกว่า Tighnari เนี่ยเป็นตัวที่ไปได้ไกลสุดแล้วจากตัวที่มีให้เลือกทั้งหมดนะครับ
I am astrologist Mona Megistus, meaning the great astrologist Mona.
ตัวละครต่อมานะครับ Mona เป็นตัวละคร support ธาตุน้ำนะครับสามารถแปะน้ำได้จากนอกสนามแล้วก็ถ้าไม้ตายเนี่ยสามารถเพิ่มโบนัส damage ได้แบบเบิ่มๆเลยแล้วก็ทำให้ monster ติดสถานะ Omen เพิ่ม damage ที่ได้รับเข้าไปอีกนะครับ ข้อดีของ Mona นะครับเป็นตัวสนับสนุน damage ให้ทีมดีมากๆเพราะว่าสามารถติดสถานะ Omen ให้กับศัตรูเพิ่มความเสียหายที่ศัตรูจะได้รับได้นะครับแล้วก็เมื่อเราทำปฏิกิริยาที่เกี่ยวกับธาตุน้ำเนี่ยโห damage แรงมากๆเลย แล้วก็ Mona นะครับเป็นตัวละครที่สามารถแปะน้ำจากนอกสนามได้แค่กด skill ธาตุเองในเกมมันมีตัวละครแบบนี้น้อยนะครับก็เลยทำให้ Mona เนี่ยเป็นตัวละครที่น่าเลือกรองจากพี่ Tighnari ถ้าเกิดใครไม่มีตัวแปะน้ำดีๆอย่างฟูดีน่านะครับที่เป็นตัวที่ hot มากๆแถมเรายังเอาไปเล่นคู่กับลาม่าหรือพี่ฟินใน patch จันทราที่ 1 ได้ด้วยสำหรับใครที่จะเป็นผู้เล่นใหม่แล้วต้องการตัวแปะน้ำเนี่ยเลือก Mona มาช่วยแปะน้ำทำปฏิกิริยาได้แบบดีเลยหรือจะไปเล่นทีมแช่แข็งก็ได้ครับเพราะว่าทีมแช่แข็งเนี่ยถ้ามี Mona ช่วยแปะน้ำก็สามารถทำให้ศัตรูติดน้ำได้ตลอดเวลาก็แช่แข็งรัวๆเลย ข้อเสียของ Mona นะครับก็เรื่อง skill ธาตุนั่นแหละถ้าเราวางไม่ดี monster ก็จะไม่โดนแปะน้ำนะครับบางที monster ก็ไม่สนใจ skill ธาตุที่เราวางไว้กับพื้นนะก็เลยอาจจะ เล่นยากนิดหนึ่งนะครับในปัจจุบันเพราะว่าฟูรีน่าเนี่ยเขาสามารถแปะน้ำได้แบบเคลื่อนที่ตามตัวละครเลยของ Mona เนี่ยเราต้องกะดีๆนิดหนึ่งนะครับ
I am Jean, the Dandelion Knight, requesting approval to join your party.
ตัวละครต่อมานะครับก็คือ Jean นั่นเองเขาเป็น support healer ลดต้านทานนะครับตัวละครธาตุลมใช้ดาบเป็นอาวุธแล้วก็ข้อดีของพี่ Jean เนี่ยก็คือเป็น healer ให้กับทีมนั่นเองนะครับแล้ว content healer ที่ได้ใช้ปัจจุบันก็จะมีฟูรีน่าใช่ไหมล่ะแต่ว่าตอนนี้มีน้องกาแฟเอสคอฟฟี่ขึ้นมานะครับทำให้ Jean เนี่ยโดนลดหน้าที่การเป็น healer หรือว่ามันมีตัวแทนเยอะนะครับอย่างเช่นซายุหรือป้านกนะครับเซียนยุนที่เป็น healer ธาตุลมเหมือนกันก็เลยมีตัวแทนเยอะสำหรับ Jean นั่นเองนะครับ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นตัวละครธาตุลมนะครับสามารถใส่เซต artifact สีลมได้แล้วก็ skill ธาตุของ Jean ใช้งานค่อนข้างง่ายเนาะกด E ปุ๊บสลับตัวได้เลยนะครับ ส่วนข้อเสียของ Jean นะครับก็คือเป็นตัวละคร healer นั่นแหละก็ถือเป็นข้อเสียด้วยเพราะว่าคอนเทนต์ที่ใช้ตัวละคร healer ในเกมก็มีแค่ฟูรีน่านะครับในปัจจุบันเนาะอาจจะมีคอนเทนต์อื่นๆหรือเป็นผู้เล่นใหม่ที่ยังเล่นไม่เก่งจะใส่ตัว healer เข้ามาก็ช่วยทีมได้เยอะเหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าใครมีกาแฟหรือเอสคอฟฟี่แล้วอ่ะ Jean ก็คือไม่ค่อยมีทีมให้เขาเล่นเท่าไหร่แล้วในปัจจุบันนะครับ แต่ Jean เนี่ยผมก็ให้กรณีของคนที่มีฟูรีน่าแล้วไม่มี healer ดีๆนะครับก็เอา Jean เนี่ยมาเป็น healer ได้เลยก็หุ้นขึ้นก็เพราะว่าฟูรีน่านี่แหละเพราะ Jean เนี่ยเขาเป็นทั้ง healer แล้วก็ลดต้านทานได้จากเซต artifact สีลมนะครับ ตัวละครต่อมานะครับ Dehya ก็เป็นตัว support ธาตุไฟนะครับสามารถแปะไฟจากนอกสนามได้ดี หลายๆคนอาจจะสงสัยนะครับว่าเฮ้ยให้มาอยู่ tier เดียวกับ Jean เลยเหรอเพราะว่าตัวละครแปะไฟจากนอกสนามนะครับนอกจากมาวีกาเซียงหลิงนักเดินทางธาตุไฟก็จะมี Dehya นี่แหละที่แปะไฟได้โอเคนะครับในเกมมันมีน้อยมากจริงๆแล้วก็ meta ในปัจจุบันก็จะมีทีมของมัวรานีและเหยนะครับเขาแปะไฟได้ดีมากๆหรือทีมเผาไหม้นะครับของคินิชเอมิลี่ก็คือแรงมากๆเหมือนกันขอแค่ตัวแปะไฟดีๆอ่ะ Dehya เนี่ยก็เลยเป็นตัวที่น่าเลือกมาเล่นคู่กับมอนีหรือคินิชหรือเอมิลี่นะครับในปัจจุบัน ส่วนข้อดีอื่นๆก็อาจจะเป็นเรื่องความถึกเอาไว้ไปดำน้ำเก็บของในฟอนเทนได้นะครับ ส่วนที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วเอามาแค่แปะไฟเฉยๆนะครับ
Suppressed emotions need to be handled with care.
ตัวละครต่อมานะครับยูเมะมิซุกินั่นเอง ก็หลายๆคนอาจจะบอกอุ๊ยผมให้ tier ต่ำไปหรือเปล่านะครับเขาเป็นตัวละคร จะว่ายังไงดีอ่ะเป็นตัวละครธาตุลมยืน field นะครับคือ skill ธาตุมันต้อง on field ตลอดเวลา แล้วต้องเล่นคู่กับตัวละครที่มีการแปะปฏิกิริยาธาตุง่ายๆนะครับจากนอกสนามเช่นฟูริน่ามาวิกาเรเดนโชกุนฟิชเชลหรือตัวเก่งๆทั้งนั้นเลยยาเอะอะไรอย่างนี้มันทำให้จัดทีมได้ค่อนข้างลำบากนิดนึงนะครับ แล้วก็ข้อเสียหลักๆของมิซุกิเลยคือ skill ธาตุของเขาไม่สามารถโจมตีปกติได้ทำให้เขาอดเล่นคู่กับซิงชิวหรือเย่หลานที่เป็นตัวแปะน้ำแบบดีมากๆของเกมนี้นะครับแล้วก็เลยเสียเปรียบซูโคสไปด้วยเพราะว่าซูโคสเนี่ยเขาถ้าใครมีกลุ่มดาวนะครับรวบได้2ทีถ้าไม่ตายก็รวบได้ตีปกติก็แปะน้ำได้ผมรู้สึกว่าใส่ซูโคสไปแล้วมันเล่นง่ายกว่ามิซุกิเยอะเลยนะครับ
How very curious. There must be those who dare to pierce the darkness with their light.
ตัวละครต่อมานะครับ Diluc เป็นตัวละคร damage หลักธาตุไฟนะครับใช้ดาบใหญ่เป็นอาวุธ ในปัจจุบันเนี่ยตัว DPS เก่งๆธาตุไฟก็จะมีมาวิกาอเล็กคิโนนะครับซึ่ง damage มันห่างจากตัวธาตุไฟอื่นๆเยอะมากๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอาจจะหุ้ย Diluc เขามีทุ่มโจมตีนะครับโอ้โหลองไปดูก้าหมิงทุ่มโจมตีตอนนี้ซะก่อนนะครับแรงที่สุดในเกมแล้วแหละเพราะว่าเขาปึ้งละลายมาถ้าเล่นคู่กับป้านกมีตัวแปะน้ำแข็งดีๆเนี่ย มันแรงกว่า Diluc ไปเยอะแล้วนะครับสำหรับก้าหมิงแล้วก็เป็นตัว4ดาวด้วยนะครับ
I am Keqing, Yuheng of the Liyue Qixing.
ตัวละครต่อมานะครับ Keqing เป็น damage หลักธาตุไฟฟ้านะครับใช้ดาบเป็นอาวุธ ก็คือในปัจจุบันเนี่ย เล่นค่อนข้างลำบากมากๆแล้วนะครับเพราะว่าตัวละครไฟฟ้าในเกม Genshin อ่ะตัวแรงๆอ่ะมันไม่ค่อยมีนะครับก็จะมีตอนนี้มีวาเลซ่ากับพี่ฟินนะครับคอลลินเนี่ยสำหรับผมก็ค่อนข้างลากเลือดอยู่ในปัจจุบันนะครับก็พอๆกับไรเดนไปเลยนะแต่ก็อาจจะดีกว่าไรเดนหน่อยนะครับส่วน Keqing เนี่ยเล่นคู่กับพี่ Tighnari ได้ดีเหมือนกันนะครับเพราะว่าเขากด burst สลับตัวอะไรอย่างนี้ได้แต่ว่า มันก็ไม่ค่อยเหมาะที่จะเอามาเล่นในปัจจุบันแหละถ้าตัวไฟฟ้าเนี่ยผมแนะนำว่าเป็นตัว off field นะครับอย่างเช่น Ineffa Fischl Yae อะไรเงี้ยมันจะดูไปได้ไกลกว่าน้อง Keqing นะครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าเกิดใครอวยก็เลือกหน่อแมวมาอวยได้นะครับ ตัวสุดท้ายท้ายสุดนะครับน้องชีชีคือเอ็นดูน้องอะนะครับน้องชีชีเนี่ยก็คือเป็น support healer นะครับ สายธาตุน้ำแข็งเนาะใช้ดาบเป็นอาวุธ คือน้องเนี่ยน่าเศร้า skill ธาตุ cooldown นานมากนะครับ cooldown นานมากแล้วแปะน้ำแข็งก็ แคบนะวงแคบแล้วก็หมุนช้านิดนึงนะครับแล้วตีเป็นกายภาพอีกคือกายภาพสำหรับ Genshin ในปัจจุบันก็หนักเลยนะครับก็เลย ถ้าใครไม่อวยจริงหรือไม่อยากได้น้องจริงก็ให้น้องเป็น choice ตัวเลือกสุดท้ายนะครับคือน้องก็คือใครได้ก็เป็นมีมตลอดกาลนะน้องก็คือน่ารักนะครับโดยรวมคือน่ารักแหละใครอวยก็เลือกน้องได้แต่ว่า ถามว่าในปัจจุบันเล่นได้ไหมก็ตามนั้นนะครับทุกคนเอาเป็นว่ารู้เรื่องนะ เป็นยังไงกันบ้างครับกับภาพรวมข้อดีข้อเสียของตัวละคร5ดาวจากตู้ถาวรในเกม Genshin Impact สุดท้ายแล้วนะครับการเลือกตัวละครก็ขึ้นอยู่กับสไตล์การเล่นของแต่ละคนจะเลือกตาม meta เลือกเพราะชอบเนี่ยมันก็ไม่มีถูกไม่มีผิดหวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้เพื่อนๆตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับว่าจะเลือกใครเข้ามาในทีมถ้าเพื่อนๆมีตัวที่อยากได้หรืออยากแชร์ว่าตัวไหนใช้แล้ว work สุดนะครับก็แวะมาคอมเมนต์คุยกันด้านล่างได้เลยนะครับแล้วก็ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่อง Kentama Gaming เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วถ้าเกิดว่าไม่อยากพลาดคลิปที่เกี่ยวกับเกม Genshin Impact ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย